ตอนนี้นะฮะเราอัปเดตซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์นะครับอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้กับตัวรถผ่านทางสมาร์ทโฟนดูดิไม่ต้องต่อสายอะไรเลยนะครับแล้วรถก็กระพริบไฟเลี้ยวอยู่นะครับนี่ติดค้าง4วิแล้วก็ดับแล้วก็ติดค้าง4วิแล้วก็ดับนะครับตอนนี้เห็นว่าฝนตกมีฝนตกนะครับผมไม่ต้องต่อสายอะไรที่รุงรังที่ตัวรถเลยแค่เปิดมือถือเข้ามาต่อบลูทูธเข้าแอปแล้วก็อัปเดตดูดิโคตรง่ายนะครับผมเข้ามาผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็แอปพลิเคชัน Zontes นะครับคุณเข้ามากดคำว่า More ปุ่มสีฟ้าพอเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีเลือกรุ่นรถนะเราเลือกรุ่นรถที่เราเชื่อมกับแอปไว้เลือกรุ่นรถแล้วก็ติ๊กอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ก็มันจะมี2อันนะครับเวลาอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยถ้าเราเลือกกันบนมันก็จะถามรายละเอียดเกี่ยวกับรถว่าเชื่อมต่อแอปพลิเคชันอยู่หรือเปล่ารถจอดอยู่ไหมมีแบตเพียงพอเปล่าเสร็จแล้วก็กด confirm แล้วก็กดอันล่างก็คือ Bluetooth Update เสร็จแล้วรถมันจะเข้าสู่สถานะการอัปเดตก็รอไปนะครับในระหว่างนี้รถก็จะมีไฟเลี้ยวติดค้างแล้วก็ดับลงแล้วก็ติดค้างดับลงเนี่ยรอจนครบ 100% แล้วมันจะมีเสียงดังติ๊ดหนึ่งครั้งก็เสร็จเรียบร้อยแค่นี้ไง easy โคตรๆนี่ผมอัปเดตเฟิร์มแวร์ที่รถนะครับนี่ซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับนี่ รถจอดอยู่ชั้นล่างนะผมอยู่ชั้น2คิดดูดิ ไง easy ไหม ไม่ต้องต่อสายอะไรให้รุงรังนะครับไม่ต้องโอ้โหไม่ต้องเดินลงไปตากฝนเนี่ยแค่นี้ สามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์เสร็จแล้วนะครับพอช่วงเวลาที่อัปเดตนะครับรถมันก็จะติดไฟเลี้ยวค้าง4วิติดดับติดดับอยู่อย่างนี้จนกว่าจะอัปเดตเสร็จพออัปเดตเสร็จแล้ว มันก็จะมีเสียงติ๊ดๆที่รถนะครับนี่คือการอัปเดต ที่เสร็จแล้วนะครับโอ้โหโคตร easy